ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาสอนคุณผู้ชมเติม Roblox premium กัน ก็คือตรงนี้นั่นเอง คือเจ้าตัว Roblox premium ก็จะมีประมาณ 3 ราคานะครับ นี่มี 3 ราคา มี 450 Robux 1,000 Robux แล้วก็ 2,200 Robux ราคาก็จะต่างกันนะครับ ไอ้พวกที่มันมีตัวอักษร slash มันก็ต่อเดือนนะครับ มันก็จะคิดเงินเรา 4 ดอลลาร์จุด99 ก็ประมาณ 170 กว่าบาทต่อเดือนนะครับ พอเราซื้อพรีเมียมมาเราก็ได้เป็นสัญลักษณ์พิเศษ ที่มันจะอยู่ตรงข้างๆชื่อเรานะครับ ข้างๆชื่อตรงเนี้ย โอเคสำหรับในการเติมในคอมนะครับ ถ้าเติมในคอมกดตัวนี้เลย เข้าไปที่ get premium อย่างที่สองเลือกราคานะครับ ว่าเราอยากซื้อเจ้าตัวนี้ใช่ไหมโอเคแล้วก็กด get premium ไปเลย แล้วก็กด subscribe now นะครับ โอเค แล้วก็มีทางในการเติมอยู่ประมาณ4ทาง เอาพวกบัตร credit card debit card แล้วก็ไอเนี่ย PayPal ใช่ไหม PayPal แล้วก็ Redeem Roblox Card ก็คือ Roblox Card นั่นเอง หน้าสำหรับคนที่เติมในคอมนะครับ ก็เราก็อยู่ในหน้านี้นะครับ ตรงนี้เขาก็ให้ใส่ card number นะครับ ส่วนในคลิปนี้ผมก็จะเจาะจงในการสอนวิธีการเอา card number จาก wallet มาใส่ในคอม ก็คือเจ้าตัวนี้ข้างๆจะวีซ่าตัวนี้เลย เดี๋ยวผมจะมาสอนสมัครแต่ก่อนแรกผมจะมาสมัครให้ดูนะครับ เดี๋ยวขอใส่เลขแป๊บนึงนะครับ ขอตัดกัน พอเราใส่เลขเสร็จนะครับ ก็กด Pay now ได้เลยปึ๊บโอเค อันนี้เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค แล้วก็รอเจ้าตัว Roblox Premium มันโหลดเห็นไหมว่าพรีเมียมแล้ว Robux ขึ้นแล้ว ก็นี่คือการเติม Roblox Premium นะครับ ส่วนวิธีการทำบัตร เดี๋ยวผมเนี่ยอ๋อเดี๋ยวผม share screen ให้ดูกัน สักครู่นะครับ ส่วนวิธีการสร้างบัตรนะครับ ให้ทุกคนกดที่ฉันนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมา มันมีคำว่า True Money True Mastercard ของฉัน กดเข้าไปเลย พอกดเข้าไปแล้ว แล้วก็มีให้สมัครนะครับ ก็ใส่พวกชื่อตัวเองลงไปแล้วกดเปิดบัตรได้เลย พอกดเปิดบัตรแล้วก็กดดูเลขบัตรนะครับ ก็เราก็จะเห็นเลขบัตรนะครับ แล้วก็เห็นโค้ด CVC นะครับ 3 ตัว เอาไว้ยืนยันการซื้อ Roblox premium นั่นเอง อันนี้นะครับก็คือวิธีการสร้างบัตรนั่นเอง ก็ขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมมาถึงขนาดนี้ได้นะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ให้กับผมด้วยเด้อ